สวัสดีค่ะ
หมอนิตสอนภูมิแพ้นะคะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ที่เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยภูมิแพ้และครอบครัว รวมถึงยังสามารถนำความรู้นี้ไปใช้นะคะ เป็นการป้องกันสำหรับผู้ที่ไม่อยากป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ได้ด้วยค่ะ
จากการที่รักษาคนไข้ภูมิแพ้มานานเนี่ยนะคะ เราพบว่าจุดพลาดอีกจุดหนึ่งของคนไข้ที่แพ้ไรฝุ่นเนี่ยก็คือไรฝุ่นที่อยู่ในผ้าห่ม เพราะคนไข้มักจะลืมนึกถึงจุดนี้ไป แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน เมื่อไม่ได้ทำอะไรหมายความว่าไม่ได้กำจัดไรฝุ่นตรงนี้ เราก็ยังนอนแล้วก็หายใจเอาโปรตีนไรฝุ่นที่มาจากในผ้าห่มเนี่ยอยู่ทุกคืน อาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ก็เลยจะมาสอนว่า เอ๊ะ เราต้องเข้าใจมันและจัดการกับปัญหาไรฝุ่นที่อยู่ในผ้าห่มต่างๆนี้ยังไงนะคะ ย้อนทวนความกันนิดนึงนะคะ เราอย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของไรฝุ่น ซึ่งก็คือแมงนะคะ ตัวหนึ่ง ไม่ใช่ขี้ฝุ่นที่เป็นกองขวามือนะคะ เวลาคนไข้ภูมิแพ้ที่เราบอกว่าแพ้ไรฝุ่นเนี่ย ให้นึกภาพถึงเจ้าแมงตัวซ้ายมือนะคะ ไม่ใช่นึกถึงกองขี้ฝุ่นนะคะ มันคนละเรื่องกันนะ เรามาทบทวนความรู้เดิมที่เคยสอนไปนะคะ ว่าตัวไรฝุ่นเป็นสิ่งมีชีวิต นั้นเมื่อมันเป็นสิ่งมีชีวิต มันต้องมีที่อยู่ที่กินที่ชอบของมันนะคะ มันอยู่ยังไง มันชอบอยู่กับทุกที่ที่มีเส้นใยนะ อะไรบ้างมีเส้นใยที่อยู่ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ ก็ที่นอนหมอนผ้าห่มพรมโซฟาผ้าและตุ๊กตานะคะ เส้นใยเฉยๆไม่พอ ต้องมีอาหารด้วยนะคะ เพราะมันกินอะไร กินเศษผิวหนัง กินเศษผิวหนังคน กินเศษผิวหนังสัตว์เลี้ยง เช่นหมาแมว ถ้าเราเลี้ยงในบ้าน นี่เป็นอาหารชั้นดีของไรฝุ่นนะคะ แล้วมันชอบอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศา แปลว่าเป็นอุณหภูมิของภายในบ้าน ไม่ใช่อุณหภูมิถนนนอกบ้านนะคะ มันชอบความชื้นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ มันชอบความมืดและไม่ชอบแสงสว่าง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหาที่ที่มันมีครบสามอย่างเนี่ย มีทั้งเส้นใย มีทั้งเศษผิวหนัง และมีอุณหภูมิความชื้นความมืดตามที่มันชอบนะคะ แล้วมันจะอยู่เยอะ แพร่พันธุ์ได้เยอะค่ะ งั้นถ้าเรามาดูนะคะ ที่ที่ไรฝุ่นชอบอยู่ เพราะเป็นสวงสวรรค์ของมันเลยเนี่ยค่ะ ก็ได้แก่ในที่นอน หมอน โซฟา ตุ๊กตาพรมนะคะ พูดซ้ำ ผ้าหุ้มเบาะ ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ปลอกผ้านวม เพราะมันมีทั้งเส้นใยและอาหารอยู่ในนี้พร้อมใช่ไหมคะ และอย่างที่เคยบอกไปว่าที่นอนหนึ่งหลัง ไรฝุ่นประมาณ หนึ่งถึงสิบ ล้านตัว นั้นที่นอนเป็นเรื่องใหญ่ แต่ผ้าห่มก็เป็นเรื่องไม่เล็กนะคะ เพราะผ้าห่มก็มีเส้นใยมีอาหารของมันก็คือเศษผิวหนังของเราเนี่ยอยู่เช่นเดียวกับในที่นอน แล้วเราก็เอาผ้าห่มอะมาห่มบนตัวเราใช่ไหมคะ ก็ยิ่งใกล้จมูกเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ทวนอีกทีเร็วๆนะคะ ก็คืออาหารของตัวไรฝุ่นได้แก่เศษผิวหนัง รังแคของเรา ซึ่งแน่นอนเวลาเรานอนเศษพวกนี้ต้องร่วงใช่ไหมคะ บางคนเอาหมาเอาแมวขึ้นมานอนด้วย โอ้โห ยิ่งเพิ่มอาหารของไรฝุ่นนะคะ แล้วนอกจากนี้ไรฝุ่นยังสามารถ กินเศษซากของพวกมันกันเองที่ตายไปก่อนแล้ว กลายเป็นอาหารของตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยด้วยค่ะ และ ห้ามลืมว่าสิ่งที่เราแพ้จากไรฝุ่นเนี่ย นอกจากจะเป็นตัวมันที่ยังมีชีวิตแล้ว แม้ซากที่ตายแล้วของมัน ไม่ว่าจะเป็นอึเป็นไข่ของมันเนี่ย เป็นสิ่งที่คนภูมิแพ้ ที่แพ้ไรฝุ่น แพ้ทุกอย่างตรงนี้ ดังนั้นการกำจัดโปรตีนไรฝุ่นจึงต้องกำจัด ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะตัวเป็นซากตายอึและไข่ทุกสิ่งอย่างที่เป็นโปรตีนจากมัน ต้องกำจัดออกไปให้หมด คนที่เป็นภูมิแพ้ที่แพ้ไรฝุ่นจึงจะมีอาการดีขึ้นนะคะ ทีนี้วันนี้ topic ของเราคือเรื่องของผ้าห่ม ว่าผ้าห่มก็มี ทุกอย่างที่อุดมสมบูรณ์เหมาะสมกับการมีชีวิตอยู่ของไรฝุ่นใช่ไหมคะ มีเส้นใยอยู่ในห้องนอน เปิดแอร์ โอ้โห ไม่ร้อนเท่าไหร่ แล้วก็มีเศษผิวหนังเราเนี่ย มันมันมันมีอาหารมีอะไรอุดมสมบูรณ์ไรฝุ่นเนี่ย ถ้าลงได้มาอยู่แล้ว ออกลูกออกหลานพรึบพรับกันแน่นอนนะคะ แล้วขี้แล้วไข่กันวันละไม่รู้กี่เวลานะคะ เรามาดูลักษณะของผ้าห่มที่คนไทยใช้ คนไทยใช้ผ้าห่มสองประเภท คือประเภทหนึ่งชอบใช้ผ้าบางๆ ถ้าเป็นผ้าห่มบาง กับคนบางคนชอบใช้ผ้าหนาๆหนักๆ เราก็จะเลือกเป็นผ้านวมหนา สองอันนี้มีไรฝุ่นทั้งคู่ทั้งสองประเภทนะคะ แต่วิธีการจัดการ ทำต่างกัน คุณจะใช้ผ้าห่มชนิดใดคุณใช้ไป แต่คุณต้องจัดการกับ ไรฝุ่นในผ้าห่มชนิดที่คุณใช้ให้เป็น เพื่อให้โรคมันดีขึ้นนะคะ จุดนี้อย่าละเลยนะคะ อ่ะ ข้อแรกเรามาดูเรื่องผ้าห่มก่อนนะคะ ผ้าห่มบางก่อนนะ ผ้าห่มบางได้แก่ประเภทอะไรบ้าง ก็คือห่มที่มันรู้สึกเบาๆตัวค่ะ ไม่หนา ไม่หนักหน้าอกนะ แต่ละชิ้นน้ำหนักไม่มากนัก เช่นเป็นพวกผ้าขนหนู ผ้าแพร ผ้าไมโครไฟเบอร์ ผ้าห่มนาโน ผ้าห่มใยไหม ผ้าห่มฟลีซ ผ้าห่มซาติน หรือผ้าห่มเด็ก พวกนี้เรากำลังพูดถึงผ้าห่มที่มัน ชิ้นไม่ใหญ่มาก ความหนาไม่มากนะคะ พวกนี้เราทำยังไง คนไทยชอบถามว่าใช้ผ้าห่มอะไรได้บ้าง ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ตามที่อยากจะใช้ แต่ ต้องดูแลมันเป็นนะคะ ง่ายที่สุดของคนที่ใช้ผ้าห่มบางประเภทนี้ ก็คือการเอามันไปซักในน้ำร้อนนะคะ ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา ให้ได้ ยี่สิบ นาที เพราะที่อุณหภูมิ หกสิบ องศานั้น ไรฝุ่นที่อยู่ในผ้าห่มจะถูกฆ่าหมดนะคะ ถ้าเราใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วด้วยกระบวนการของการซักเนี่ย เมื่อมันมีการซักมันก็ต้องมีการล้างใช่ไหมคะ ตัวไรฝุ่นที่ถูกฆ่าตายด้วยความร้อนไป หกสิบ องศา ยี่สิบ นาทีนั้น ร่วมกับซากของมันที่ตายไปแล้ว ทั้งอึทั้งไข่ ในกระบวนการซักล้างก็จะล้างเอาสารพัดโปรตีนอันเนี้ยหลุดออกไปจากผ้าให้ได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะกลับมาเป็นผ้าห่มที่ปราศจากโปรตีนไรฝุ่น ถ้าเราซักถูกวิธีนะคะ นี้เรามาดูกันนิดนึงว่าการซักที่อุณหภูมิ หกสิบ องศานั้นน่ะ มันก็จะมีซักด้วยเครื่องกับซักด้วยมือนะคะ อะยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน
เพราะฉะนั้นการซักคือการตอบโจทย์ถูกไหมคะ ถ้าเราได้ซักผ้าที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา ก็แปลว่าถ้าเราซัก ยี่สิบ นาที ไรฝุ่นมันก็จะตาย นั้นข้อที่หนึ่งก็คือเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าเดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อนะคะ ที่สามารถทำความร้อนที่ หกสิบ องศาได้ นั้นถ้าคุณแม่บ้านมีเครื่องซักผ้าชนิดนี้อยู่ ก็ง่ายเลยค่ะ เปิดไปที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา แล้วก็ให้เครื่องมันซักไป เพราะว่าโดยส่วนใหญ่การซักผ้าในเครื่องเนี่ย มันเกิน ยี่สิบ นาทีอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะ เอ่อ เสียตังค์เยอะหน่อย แต่ว่าก็สะดวกดีนะคะ ทีนี้ก็จะมีคนถามว่า แล้วถ้าไม่มีเครื่องซักผ้าที่ซักน้ำร้อนได้ล่ะ เราจะทำยังไงนะคะ มันไม่ใช่ไม่มีทางออกนะคะ เดี๋ยวแนะนำให้ง่ายๆมากเลยค่ะ เรามาดูวิธีซักผ้าด้วยมือนะคะ ถ้าเราต้องการจะซักให้ได้อุณหภูมิ หกสิบ องศา ยี่สิบ นาที แล้วก็ฆ่าไรฝุ่นได้เนี่ย เทคนิคง่ายๆตามนี้เลยนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะเตรียมน้ำอุณหภูมิ หกสิบ องศายังไง ถ้าเราไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ ง่ายมากเลยค่ะ เราต้องการอุปกรณ์แค่สองอย่าง คือหม้อหนึ่งใบกับกะละมังหนึ่งใบนะคะ อันดับแรกเราก็เอา เอ่อ หม้อเนี่ยนะคะ มาเติมน้ำให้เต็มหม้อ แล้วเราก็เอาน้ำหนึ่งหม้อเนี่ยเทไปใส่ในกะละมังก่อนนะคะ พักไว้ นี่จบขั้นที่หนึ่งนะ เพราะว่าน้ำประปาเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก สามสิบ องศา พอเราเตรียมอันนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็เอาน้ำใส่หม้อใบเดิมเนี่ยนะคะ แต่ไปต้ม นั้นพอน้ำต้มตรงนี้ก็จะได้อุณหภูมิของน้ำประมาณร้อยหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็เอาน้ำที่ต้มแล้วเนี่ยนะคะ เทกลับไปใส่ในกะละมัง เทรวมกัน เพราะในกะละมังนี้ก็จะมีทั้งน้ำอันแรกที่เป็นน้ำเย็น น้ำประปานะคะ กับน้ำอันที่สองที่เป็นน้ำเดือด เทรวมกันปุ๊บ สองอย่างรวมกัน มันจะได้อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศากว่าๆ เราก็แค่เอาผ้าเนี่ยค่ะ ที่เราต้องการจะซักอะ แช่ลงไปในกะละมังนี้ แช่แล้วก็ทิ้งไว้เลยนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะว่ามันร้อนมือเรา ทิ้งไว้ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป พอเราทิ้งครบ ยี่สิบ นาทีปุ๊บ เราก็มาขยำขยำขยำมานิดนึง แล้วเราก็เทน้ำอันอุ่นๆเนี่ยทิ้งไปเลยนะคะ นั้นในน้ำอุ่นๆที่เททิ้งไปตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีทั้งไรฝุ่นที่ตายแล้วและเศษซากทั้งหมด เราก็เทล้างทิ้งไป งั้นเราก็มาสรุปอีกทีนะคะ ว่าเมื่อเราแช่น้ำอุ่นที่ หกสิบ องศา ยี่สิบ นาที ตัวไรฝุ่นเนี่ยมันก็จะตายแหละ เพราะมันเป็นความร้อนที่ทำให้มันตายได้ พอครบ ยี่สิบ นาที เราเทน้ำทิ้งนะคะ น้ำที่เททิ้งเราก็ล้างเอาทั้งตัวที่ตายแล้วและเศษและไข่และอึทิ้งไป แล้วเราก็เอาผ้าตรงนี้ค่ะ ไปซักต่อตามปกติ ซึ่งตรงนี้เราอยากจะซักมือก็ได้ หรือใครบอกว่าหนูมีเครื่องซักผ้าแต่มันไม่ทำน้ำร้อน ก็เอาผ้าอันนี้ค่ะ ใส่เครื่องซักผ้าแบบธรรมดาซักต่อได้เลย เพราะว่าเราผ่านกระบวนการฆ่าไรฝุ่นที่ หกสิบ องศา ยี่สิบ นาทีมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้สำหรับคนที่ชอบผ้านวมหนาๆ คนบางคนก็ชอบผ้าที่มันห่มแล้วรู้สึกมัน เอ่อ เรียกว่าไงอ่ะ มัน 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 มันอุ่นหน้าอกอ่ะ แต่หมอนิดไม่ชอบนะ ตัวเองไม่ชอบ มันหนักๆอ่ะ แต่บางคนเขาชอบนะคะ นั้นคนที่ชอบผ้านวมหนาๆเนี่ย ก็จะลำบากนิดนึงในการจัดการกับไรฝุ่นที่อยู่ในผ้านวมนะคะ มันก็จะมีทางออกไปได้สองทางนะคะ อันแรกเลยก็คือเอาผ้านวมทั้งผืนนี่แหละนะคะ ไปซักน้ำร้อน หกสิบ องศา ยี่สิบ นาที วิธีการซักไม่ว่าจะเป็นซักเครื่องหรือซักมือก็ใช้วิธีเดียวกันกับคนที่ใช้ผ้าห่มอย่างบาง เพียงแต่ว่าไอ้ผ้านวมหนาๆเนี่ยค่ะ มันก็จะลำบากผู้ซักใช่ไหมคะ ทั้งหนาทั้งหนัก ถ้าซักมือก็บิดไม่แห้ง ถ้าซักเครื่องเนี่ย ถ้าใครเคยเอาไปใส่เครื่องจะพบว่าเหมือนเครื่องจะพังอะค่ะ มันจะดังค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 งมากเลย แล้วถ้าเข้าเครื่องอบอีก ก็เครื่องอบก็แทบพังจนรู้สึก อืม ไม่รู้คุ้มค่าเสี่ยงในการทำเครื่องพังหรือเปล่า ฉะนั้นในกรณีที่เป็นผ้านวมหนาเนี่ย มันก็เลยเกิดทางเลือกที่สองขึ้นมานะคะ ก็คือเราหาปลอกมาใส่ทับผ้านวม ก็เราเรียกมันว่าปลอกผ้านวมนะคะ ที่มันต้องกันไรฝุ่นได้ ก็แปลว่าไรฝุ่นอยู่ที่เนื้อผ้านวมถูกไหมคะ แต่ไม่สามารถทะลุปลอกผ้าที่มีคุณสมบัติกันไรฝุ่น เข้ามาฟุ้งขึ้นมาหาเราได้ เราก็เอาปลอกผ้านวมที่กันไรฝุ่นเนี่ยค่ะ สวมทับไปบนผ้านวมนะคะ แล้วก็รูดซิปซัก แล้วถึงเวลาเราก็ถอดเฉพาะปลอกเอาไปซักน้ำร้อน โดยเราไม่ต้องเอาไส้ผ้านวมหนาๆหนักๆไปซัก มันก็มีค่าเท่ากับเราซักแค่ผ้าที่เป็นปลอกนะคะ ซึ่งเราจะไปซักน้ำร้อน หกสิบ องศาด้วย ก็ยิ่งดี ซักเสร็จแห้งดี เราก็เอากลับมาหุ้มทับผ้านวมของเรา ก็จะสะดวกไปอีกวิธีหนึ่งนะคะ นั้นคนที่ใช้ผ้านวมหนา
ต้องทำวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ คือเอาไปซักน้ำร้อนทั้งผืนเลย หรือวิธีแรกไม่ถนัดมันลำบากเครื่องไม่ได้ ในความเป็นจริงทำแล้วไม่สะดวก ก็ให้เลือกวิธีใส่ปลอกผ้านวมที่กันไรฝุ่นได้นะคะ ที่สำคัญ คุณสมบัติของปลอกผ้านวมกันไรฝุ่นต้องเป็นผ้าที่ทอแน่นนะคะ แน่นถึงขนาดที่โปรตีนไรฝุ่นไม่ลอดผ่านออกมาได้นะคะ มีสถิติทางการแพทย์บอกไว้นะคะว่าถ้าเราลดการสัมผัสไรฝุ่น หมายความว่าเราไม่เจอโปรตีนไรฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นตัวเป็นซากตายอึไข่ของมันเนี่ย จะลดโอกาสในการทำให้เป็นโรคภูมิแพ้และโรคหืดลงได้ แล้วถ้าเราเป็นเข้าไปแล้ว เราลดการเจอกับมัน อาการของโรคก็ทุเลาลง คนไข้มากมายของหมอนิตนะคะ หลังจากป้องกันไรฝุ่นอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะ หยุดยาได้เลยค่ะ หยุดยาได้อย่างไม่มีอาการจริงๆ ในคนที่แพ้ไรฝุ่นนะคะ และป้องกันถูกต้องด้วย ทีนี้เรามาดูผ้านะคะ ที่มาทำเป็นปลอกของผ้านวมบ้างนะคะ ปลอกของผ้านวมเนี่ยก็จะต้องมีลักษณะที่เหมือนภาพซ้ายมือนะคะ ก็คือลักษณะของการถักทอเนี่ยมันต้องแน่นขนาดที่มันไม่มีรูให้ไรฝุ่นและโปรตีนไรฝุ่น อันได้แก่ซากเศษนะคะ ผุยผงของมันไข่และอึเนี่ยทะลุไปได้ แต่ถ้าปลอกผ้านวมมันเป็นลักษณะเหมือนผ้าขวามือคือเป็นผ้าทั่วไปเนี่ยนะคะ ดูได้ตาเปล่าอาจจะไม่รู้ แต่ถ้าส่องกล้องขยายพันเท่าจะเห็นว่ามันมีรูที่โปรตีนไรฝุ่นลอดทะลุได้มากมายนะคะ นอกจากนั้นบางยี่ห้อก็จะอาศัยการเคลือบนะคะของวัสดุต่างๆ โพลียูรีเทนอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เคลือบทับลงไปบนผิวผ้าของผ้าทั่วไป เพื่ออุดรูต่างๆที่เราเห็นเป็นรูสีดำเนี่ย เราเหมือนเอา เอาสารมาฉาบไว้ พวกนั้นก็ต้องดูด้วยว่าสารที่ฉาบเนี่ยอยู่ทนหรือเปล่า ซักไปซักมาก็หลุดหมด แล้วก็กลายเป็นผ้าที่มีรูเยอะแยะอย่างนี้หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกผ้ากันไรฝุ่นเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ เอ่อ ที่แย่คือผู้บริโภคไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ เพราะคุณไม่ได้มีกล้องขยาย คุณไม่ได้มีห้องแลบพิสูจน์ บางทีเราก็เจอคนไข้ที่ไปซื้ออะไรมาที่ไม่ค่อยจะมีคุณภาพอะค่ะ คนไข้ก็คิดว่าตัวเองทำแล้วอะ ทำไมอาการไม่ดีขึ้น ก็ ก็เหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกซื้ออะไร พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ ที่สำคัญต้องไม่ลืม ถ้าในห้องห้องนั้นนอนกันหลายคน ก็มีหลายผ้าห่มถูกไหมคะ ก็ต้องทำการดูแลผ้าห่มทุกคนนะคะ ในที่อยู่ห้องนอนเดียวกันให้ถูกวิธี ใครใช้ผ้าห่มบาง เอาไปซักน้ำร้อน ยี่สิบ นาทีนะคะ อย่างน้อยๆต้องมีเดือนละครั้ง ขยันกว่านั้นได้ แต่ไม่ควรจะขี้เกียจนานกว่านั้นนะคะ หรือถ้าชิ้นไหนเป็นผ้านวมหนานะคะ แม้ไม่ใช่ของตัวผู้ป่วย แต่เป็นคนที่นอนเตียงเดียวกัน ห้องเดียวกันกับผู้ป่วยเนี่ย ผ้านวมชิ้นนั้นก็จะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างการไปซักน้ำร้อน หกสิบ องศา ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือใส่ปลอกผ้านวมที่กันไรฝุ่นได้ ไม่งั้นไรฝุ่นจากผ้านวมชิ้นนั้น ก็จะสามารถฟุ้งกลับมาหาผู้ป่วยที่อยู่ในห้องเดียวกัน แล้วอาการก็จะไม่สงบอยู่ดีนะคะ นั้นสรุปสุดท้ายสำหรับคนที่ใช้ผ้านวมก็คือ คุณอาจจะใส่ปลอกด้วยผ้ากันไรฝุ่นที่มีคุณภาพดีจริงนะคะ หรือคุณเอามาไปซักน้ำร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาแช่ไว้ ยี่สิบ นาที ที่สำคัญคุณต้องทำทุกเดือนนะคะ ถ้าคุณใส่ปลอกกันไรฝุ่น คุณก็ต้องถอดปลอกไปซักอย่างน้อยเดือนละครั้ง ถ้าคุณไม่ใส่ปลอกกันไรฝุ่น คุณก็ต้องเอาทั้งผืนไปซักเดือนละครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครไม่อยากซักผ้านวมหนาๆในน้ำร้อนนะคะ ของ The Allergy Shop เขาก็จะทำปลอกผ้านวมกันไรฝุ่นมาให้นะคะ เพื่อความสะดวก ก็สามารถใช้ปลอกผ้านวมกันไรฝุ่นอันนี้ไปหุ้มทับผ้านวม แล้วถึงเวลานะคะ ก็เอาเฉพาะปลอกผ้านวมเนี่ยไปซัก ซึ่งจะสามารถซักได้ทั้งน้ำร้อนโดยคุณภาพไม่เสียนะคะ เข้าเครื่องอบได้ หรืออยากจะซักแค่น้ำเย็นก็ได้นะคะ ก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ถ้าซักน้ำร้อนเนี่ย คุณจะได้การจัดการกับไรฝุ่นที่สุดยอดมากกว่าค่ะ ถ้าชอบความรู้แน่นๆ แต่ฟังง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ แล้วถ้าอยากดูคลิปความรู้ย้อนหลัง สามารถลงไปดูได้ในรายละเอียดข้างล่างของคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมอนิตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ